เช็คดวงเด็ด เจ็ด วันเกิดประจำเดือนมีนา สองห้าหกแปด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงการงานนะคะ งานดีปิดดีลได้ปังมากคุณขาต้องบอกดวงการงานช่วงนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์โดยเฉพาะประจำเดือนมีนาเนี่ยหยิบจับอะไรก็สำเร็จคุณขา มีผู้ใหญ่ มีคนเอ็นดู มีคนมอบโอกาสดีๆสำหรับงานที่ปังมากนั้นต้องบอกเลยคุณขา งานเนี่ยทำให้ทันเตรียมความพร้อมให้ดี เพราะโอกาสสำคัญคุณกำลังจะมา อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนงาน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่สำคัญรวมถึงคุณจะได้ทำโปรเจกต์สำคัญแต่ก็ทำได้ดีนะคะ ได้รับคำชมที่สำคัญคือโอกาสงานดีๆ ปังมากสำหรับเดือนมีนาคมคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะสำหรับเรื่องการเงินหาเงินเข้ารัวๆต้องบอกนี้คุณขาเงินเนี่ยดีเนื่องจากกระแสการงานเนี่ยถือว่าดีละคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนมีนาเนี่ยการเงินกระแสเงินสดเข้ามาเอาง่ายๆ คือซื้อง่ายขายคล่องมีโอกาสดีๆมากมาย แต่เมื่อมีเงินเข้ามาเยอะเนี่ยแบ่งบริหารจัดการเก็บเงินให้ดีบริหารจัดการเงินให้ดีเพราะช่วงนี้ตลอดเดือนมีนาหยิบจับอะไรการเงินก็ดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนโสดค่ะอย่าเล่นกับใจใครคุณขาดิฉันบอกแบบนี้ค่ะ คนโสดเนี่ยบางทีก็จีบไปเรื่อย จีบไปทั่วหยอดไปทั่วทำให้คนหลายๆ คนมีความรู้สึกว่าหลงไหลได้ปลื้มคุณระวังนะคะ เมื่อความรักมาพร้อมกันทีเดียวเนี่ยคุณเลือกใครไม่ได้เลยดังนั้น คุณต้องแน่ใจแต่ละคนว่าคุณจะชอบใครจีบใครคุณดูดีค่ะ ไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายค่ะคุณจะไปทำลายความรู้สึกของความรัก คุณจะไปจีบคนซะทั้งหมดไม่ได้ เดี๋ยวความรักจะมีปัญหาน่ากลัวมากสำหรับคนโสดในช่วงนี้ค่ะ คนมีคู่นะคะ ปากบอกว่ารักแต่ยังไม่เชื่อใจค่ะคุณขาตลอดเดือนมีนานะคะ คนเกิดวันจันทร์ความรักเนี่ยเหมือนกับจะมีปัญหาค่ะคุณขาเป็นคนที่ไม่เชื่อใจกันเลยทั้งคู่ละค่ะ มีความขี้หึงมากกว่าปกติ เป็นคนที่ไม่ไว้วางใจ จะไปไหนโทรศัพท์มือถืออยู่ไหนทำอะไรก็ตามคุณขาคุณต้องไว้วางใจกันนะคะ ไม่งั้นคนมีคู่เนี่ยหรือว่าชีวิตคู่ของคุณจะมีปัญหาเพราะความไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจคุณต้องเปิดใจให้มากปีนี้นะคะ โดยเฉพาะเดือนมีนาคมเนี่ยความรักต้องไว้ใจกันมากไม่งั้นทะเลาะกันตายเลยค่ะคุณขาส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ นอนน้อยจนได้เรื่องหาฝากนิดนึงนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยติดซีรีส์ชีวิตโดยส่วนใหญ่เนี่ยนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาการมีปัญหาหากคุณขาอาจจะอ่อนเพลีย ระหว่างวันมีปัญหาไม่มีแรงทำงานหมดกำลังใจ อาจจะมีเผลอๆนะคะ ถ้าเกิดในกรณีคุณนอนน้อยติดต่อกันมากๆเนี่ยโอกาสเป็นซึมเศร้าได้ค่ะเพราะชีวิตคุณเนี่ยไม่สดใส ปรับเปลี่ยนเวลาการนอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้าง แล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง